สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมกันนะครับผมนันนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีอีกแล้วนั่นเองนะครับผมนะซึ่งวันนี้ครับเราอยู่กันใน ไอ ดี หลักอีกเช่นเคยครับแต่วันนี้เนี่ยผมก็ลองจับความสามารถมาแบบประชันกันมา combo กันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับตัวทางฝั่งของ Engine อีกเหมือนเดิมนะครับผมนะตัวหนึ่งครับแต่ก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาครับก็คือตัวนี้เป็นเซนคูนั่นเองนะครับผมเขาถามว่าเอาแล้วเอามาใช้อะไรด้วยกันนะครับผมนะเออ Engine เนี่ยนะครับเป็นออกปฏิบัติการ stun ไหวพริบนะครับผมนะแต่ทางฝั่งของตัวเซนคูเนี่ยเป็นออกปฏิบัติการใบ้ไหวพริบใช่ไหม เดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่ง อ่ะจริงๆด้วยนะครับก็คือห้ามศัตรูไหวพริบใช้ทักษะยกเลิกอมตะนะครับเพราะเรามาดูกันว่าการใช้สองตัวนี้สองความสามารถนี้เนี่ยซึ่งเอ่อสองความสามารถเนี้ยมันเป็นไหวพริบเหมือนกันแต่มันเป็นคนละอย่างกันตัวหนึ่งเนี่ย stun ไหวพริบตัวหนึ่งใบ้ไหวพริบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถออกปฏิบัติการมันเลยติดซ้อนกันได้นะครับผมนะเพราะว่าอะไรมันไม่ใช่ skill เดียวกันมันไม่ใช่ความสามารถเดียวกันนะครับมันต่างกันเล็กน้อยเกมก็นับว่ามันไม่ใช่จากความสามารถเดียวกันนั่นเองนะครับผมนะ อ่ะทีนี้มาดูกันครับว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูว่าเออมันเป็นตามที่ผมพูดจริงไหมว่ามันติดซ้อนกันได้ติดทับกันได้หรือติดพร้อมกันได้ด้วยในบางครั้งนั่นเองนะครับเนาะมา มาดูกันเลยครับทดสอบกับด่านนี้แล้วกันเพราะว่าศัตรูมันเป็นสายไหวพริบนะครับนะอ่ะเราก็ตั้งเอาไว้สองตัวเลย <coughs> มาดูกันครับว่าเป็นยังไง ให้ศัตรูวิ่งมาก่อนเดี๋ยวผมจะปล่อยเซนคูไปก่อนนะครับผมแล้วว่าเอนจินเราปล่อยเร็วอยู่แล้วแต่เซนคูเราปล่อยช้าเนาะอ่ะ เซนคูติดใบหน่อย เดี๋ยวรอเซนคูติดสถานะแป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ ไม่ติดแล้ว ปึ๊บอ่ะนี่เห็นไหม นะครับในระยะเวลาไม่ถึงห้าวิครับมันติดซ้อนกันได้ เนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบให้มันชัดที่สุดละกันนะครับนะจะพยายามจะพยายามโอ้โห มันตายหมดแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ไหมเอาใหม่ อ่ะโอเคอยากอยากให้เห็นจังหวะที่มันแบบติดพร้อมกันหรือติดแบบไล่ๆกันประมาณวิหนึ่งสองวิอะไรเงี้ยนะครับนะ อ่ะโอเคให้ศัตรูวิ่งมานิดนึง วิ่งมาอ่ะปล่อยเส้นคู่ปึ๊บ เอนจินปึ๊บไม่ติด ปึ๊บโหเอนจิน เอนจินคือความสามารถไม่ติดจ้าโอเค อ่ะเดี๋ยว ให้ดูปุ๊บไม่ติด ปุ๊บโอ้โห ใบ stun stun ไม่ถึงไม่ถึงไม่โดนแล้ว เดี๋ยวเอาเป็นเอ่อเอาเป็นด่านที่มันยากกว่านี้ดีกว่าเพื่อให้มันเห็นเนาะ อืมอันนี้ศัตรูมันจะดูอ่อนๆเกินไปงั้นไปด่านสุดท้ายเลยนะครับเนาะ อ่ะแต่สุดท้ายน่าจะมีไหวพริบอยู่หรือเปล่า นะครับอ่าพวกบอสพวกอะไรเดี๋ยวนะขอดูนิดนึง เซนคู เซนคูใบก่อนได้ไหมเซนคู เซนคูเราไม่ใบเลย เอ่ออันนี้มันสายอะไรบ้างเนี่ย ปึ๊บ น่าจะเป็นเอ่อน่าจะเป็น ว่องไวหมดละมั้งทางนี้ จึ๊บอ๋อยังมีอยู่โอเคโอเค อ่าอ่าอ่าโอเค ปึ๊บ โอ้โหเซนคูเราไม่ติดเลยอะ <laughs> เซนคูไม่ติดความสามารถเลย ปึ๊บอ่านี่โอเคเห็นแล้วเห็นไหม ชัดเจนไหมเมื่อกี้ผมปล่อยเซนคูไปแล้วมันติดความสามารถพอดีซ้อนกับเอนจินพอดีเลยเมื่อกี้ อ่าโอเคเดี๋ยวให้ดูอีก ปึ๊บอ่าไม่ติดต้องให้เซนคูติดก่อนแล้วเซนคูมันมันปล่อยตัวช้าไง เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ โอ้ไม่ทันแล้วอ่ะแต่ก็น่าจะได้เห็นกันเมื่อกี้ว่ามันติดมันมันมันติดซ้อนกันเนาะปึ๊บอ่าไม่ติดแล้ว ปึ๊บโอ้โห อืมอืมอืม <laughs> ความสามารถมันติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ก็เลยจะออกยากหน่อยนะครับเนาะอ่ะโอเค แล้วน่าจะได้เห็นกันไปแล้วในจังหวะเมื่อกี้อีกนิดนึงว่าเฮ้ยมันมันติดซ้อนกันได้เนาะนะครับผมนะทีนี้มาดูกันใน พี วี พี ดีกว่านะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นกันใน พี วี พี เนี่ยนะครับคู่ combo อย่าง Engine กับเซนคูเนี่ยเขาจะทำให้สายไหวพริบเนี่ยมันแบบมันนิ่งไปเลยไหมอะไรเงี้ยนะครับเออเดี๋ยวมาลองดูกันเนาะนะครับว่าเฮ้ยสายไหวพริบเนี่ยมันจะโดน stun มันจะออก skill ไม่ได้เลยไหมนะครับนะเออโอเคเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ตัวหนึ่ง stun ไหวพริบครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นใบไหวพริบนะครับก็นอกจากจะโจมตีไม่ได้แล้วยังทำให้ไม่สามารถใช้ skill ได้ด้วยครับเอามาดูกันครับ bye bye เดี๋ยวขอแบบ อันนี้ก่อน <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ใครออกเมื่อกี้เซนคูออกหรือเปล่า เมื่อกี้ skill เซนคูออกนะครับแต่ว่าตัวเอนจินไม่ติดก็เลยไม่ไม่สอดคล้องกัน ดูสิติดเปล่า ปึ๊บโหเอนจินแล้วก็เอาไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ stun อ่าโอเคเอนจินติดครับแต่เซนคูไม่ค่อยติด เดี๋ยวนะเซนคูมันเก่าไปเหรอหรือยังไง เซนคูมันปล่อยตัวช้าไงเอนจินเราปล่อยแบบเอนจินเราปล่อยหนึ่งวิอ่ะเซนคูมันมันปล่อยหกวิมั้งมันก็เลยจะอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เฮ้ย ถ้าเราไม่ใช้ลูกไฟนี่เราก็แทบจะ no item ใส่ศัตรูแล้วนะจริงๆโหเราโดนเพิ่มแร่หนึ่งพันอยู่ด้วยอะ ก็ให้ทางบ้านสังเกตเอาเองแล้วกันนะครับ ดูคลิปแล้วก็สังเกตเอาดูเนาะว่ามันมีผลไหมเออมันอะไรยังไงนะครับนะเดี๋ยวให้ดูเอาเองเนาะ ไปกันต่อเลย อันนี้มีสายไหวพริบ สามสี่ ตัวเลยอ่ะลองดูซิ ของเขาเป็นสายระยะไกลหมดเลยครับเราจะแพ้กับปะปะเนี่ย กับปะมันจะเล่นเราปะเนี่ย โอ้โหแล้ว power วิ่งวิ่งนำไปเลยอะ อมตะเล็กน้อยครับเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราโดนของดีเข้าเข้าให้ เฮ้ยนี่ นี่ stun stun แต่ใบใบยังไม่ติดนะ stun อย่างเดียว อ่ะใบติดแล้วใบติดแล้ว stun ซ้ำนี่โอเค มันอาจจะดูยากหน่อยนะนะครับเพราะว่าเออมันอาจจะแบบมันดูยากๆหน่อยนะเพราะว่ามันสัญลักษณ์มันก็สัญลักษณ์เดียวกันนะครับผมเนาะไอสำหรับการออกปฏิบัติการอย่างนี้นะครับนะ โอ้ย แต่ว่าเห็นผลไหม ป้องกันห้าตัวเจอ stun กับใบไหวพริบพร้อมกันสองตัวเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ skill อ่ะ โอ้เล่นดูดู chill กว่าปกติเยอะนะครับดู chill กว่าปกติเยอะ อ่ะไปกันต่อ ไหนขอดูซิ อ่ะมีเจม่วงเฮ้ยเจม่วงเหรอ ไม่ได้เห็นลูกรักมานานแล้วมีคนยังใช้ลูกรักเราอยู่ <laughs> ไม่ได้เห็นลูกรักมานานแล้วอ่ะลองเล่นดู เปิ๊บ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 โอ้โหบอทโหดอะ บอทโหดมาก อ่ะเอนจินติดแล้วครับโอ้โหเอนจินดูมีประโยชน์กว่าเนาะเพราะว่ามันมันมันอ่ะ stun ไปเลยเนาะถ้าใบเนี่ยมันยังพอแบบพอวิ่งพอโจมตีได้อยู่แต่ถ้าเป็นเซนคูนเนี่ยมันจะแค่ใบเฉยๆ แต่เอนจินคือมันแบบมัน stun ไปเลยไง เอ๊บ โอ้โหดูดิ ติดครับติดอยู่ติดอยู่ เฮ้ยเจม่วงฝั่งตรงข้ามเอาเรื่องอยู่นะ นี่ก็ยังเป็นตัวธาตุมืดตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแม่นค่อนข้างแม่นนะครับค่อนข้างแม่นเนาะ อ่า เฮ้ย โหนี่ถ้าเราไม่ใช้อมตะนี่เราก็ก็ no item นะนี่ เฮ้ย สายไวพี่ฝั่งตรงข้ามก็ก็โดนป่วนแบบหนักๆด้วยเนาะคือมันเอ่อมันไม่ใช่ skill อะมันเป็นความสามารถที่มันติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันบังคับติดด้วยทั้งหมดด้วยทั้งแผนที่เลย ลองของอ่ะลองของหน่อยมา ลองแบบโหดๆเลย ลองแบบโหดๆเลย ได้ไหม ไม่น่าไหวมั้งไม่รู้สิเดี๋ยวลองดูก่อน ปึ๊บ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 โอ้โหไม่ติดปึ๊บปึ๊บโอ้โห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 ฝั่งตรงข้าม แล้วคือฝั่งตรงข้ามคือแบบ บอทคือคือโหดอะบอทโหดเลยอะ พัดกลับไปนิดนึง ให้เอ่อกับปะเรามีพื้นที่เล่นเล็กน้อย โอ้โหเราใช้น้ำแข็งกลับสวนแบบนี้ อ่ะไหนดูสิ โอ้โหล้นหยุดเวลาไม่นะ โดนหยุดเวลาอย่างนี้เซนคูกับเอนจินแล้วก็ bye bye สิอย่างนี้ อือหือ โหโดนเพิ่มแร่ อือหือ เอนจินปล่อยมาแล้ว โอ้โหหยุดเวลา <laughs> ไม่ได้ปล่อยเลยโดนหยุดเวลา โอ้จบเลยหยุดเวลาติดดีจัดเลยนะครับเนาะเป็น combo ของใครนะของยอกับตัวอาเนียนะครับนะโอ้โห <laughs> แล้วหยุดเวลามาติดอย่างนี้เราปล่อยไม่ได้ไงเราก็ต้องยอมแพ้ไปฮะโอ้หยุดเวลาเขาหลายตัวด้วยมีลูเดียสมี เอ่อมูนอีกโอ้โหมูนอ่ามูนการบินอีกค่อนข้างจะของจริง นะโอเคอันสุดท้ายครับมาดูกันว่าจะเป็นเช่นไร อ้าวตอนนี้อันนี้ต่อสู้กับเพื่อนผิดอัน เมื่อกี้มันโหดไป <laughs> อ่ะขอแบบไม่โหดเท่าเมื่อกี้แต่พอแบบอันนี้ก็พอโหดนะ ก็ได้เรื่องอยู่นะ โหแต่ไอดอลเขาอะมีหยุดเวลาอีกแล้ว สู้ตายมา สู้ตาย ปึ๊บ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  อ่าโอเคโอ้เอนจินดูมีประโยชน์แบบ ดูมีประโยชน์กว่ามากเลยอะ เอ๊บโอ้โหเรา เราใช้เมาส์ <laughs> เมื่อไหร่ผมจะแบบ จะเก่งในเรื่องของการใช้เมาส์เล่น พี วี พี ในในอ่าใน LINE Rangers เนี่ย <laughs> เมาส์หายบ้างแหละกดไม่โดนบ้างแหละอะไรบ้างแหละโอ้โหผมเนี่ยอือหือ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  หยุดเวลาติดดีเกิน โหโดนตัดแร่โอ้โหหนักเลย อือหือโดนหนักเลยผมตัดแร่โอเค <laughs> เกมนี้แพ้ไปโห combo ตอนแรกเขาติดดีมาก อ่ะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าถามในความคิดเห็นผมว่ามันมันดีไหมในการใช้สองคนเนี่ยก็ลองดูในเกมแรกๆเอาดูนะครับผมนะคือผมชนะมาหลายครั้งแล้วไงอีสองตาหลังเนี่ยคือเกมเนี้ยไอ แอล ยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมแค่ลองของเฉยๆเพราะว่าคือเขาแบบ เขาสุดอะ <laughs> ให้ให้ดู คือเก้าดาวแม็กเกือบจะยกยกทีมเลยมั้งใช่ไหม เนี่ยแล้วคือ ไอ ดี ผมมันไม่ได้เก้าดาวแม็กเยอะขนาดนี้มันแพ้อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนอีก ไอ ดี หนึ่งอ่ะหมุนไปแล้ว ก็คือ ไอ ดี นี้นะครับคือมันก็เป็นทีมที่เป็น combo แบบเต็มเหนียวอยู่แล้วนะครับที่เป็นตัวทางฝั่งของตัดแร่นะครับเนาะแล้วก็หยุดเวลาด้วยมันก็เลยทำให้ทีมผมเนี่ยโดนหยุดเวลาไปเยอะ <laughs> ดูดิ หนึ่ง สองเนี่ยสองเนี่ยทั้งทั้งตัดทั้งตัดแร่ทั้งหยุดเวลานะครับเนาะสามเนี่ยนะครับสี่ดูดิตัดแร่เขาหลายตัวกว่ากันเนาะนะครับแล้วก็ตัวเก้าดาวแม็กก็เยอะกว่าประมาณนี้นะครับผมนะก็ใครอยากจะเอามาใช้คู่กันผมว่าเล่นได้แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นดีคู่กันนะครับผมลองเซนคูกับตัว Engine นั่นเองนะครับผมนะตัวนึงเนี่ยเอ่อ stun ไหวพริบตัวนึงใบไหวพริบนะครับผมว่าถ้าใครมีสองตัวแล้วเลือกได้ตัวเดียวเนี่ยก็เลือกเป็น Engine เพราะว่า Engine มันดูจะมีผลต่อการเล่นมากกว่าถ้าเป็นเซนคูเนี่ยเซนคูมันก็มันอาจจะได้ผักเพิ่มมาอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า สิ่งที่เซนคูมันแบบมันเสียไปก็คือฝั่งศัตรูมันยังวิ่งได้ยังเดินยังโจมตีได้อยู่แต่ถ้าเป็นตัวทางฝั่งของเอนจินเนี่ยเอนจินคือมันหยุดทุกอย่างไปเลยนะครับมันหยุดไปเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเอ่อใครแบบใช้เอนจินตัวเดียวเรารู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอสายไหวพริบฝั่งตรงข้ามมันยังรอดอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ตัวเซนคูเข้าไปเพิ่มนะครับเอนจินติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเซนคูติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะติดสลับกันก็ได้ก็คือเอนจินติดเซนคูไม่ติดเซนคูติดเอนจินไม่ติดอะไรเงี้ยมันก็จะติดสลับๆกันไปได้นะครับผมนะก็ทำให้ไหวพริบฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นยากขึ้นนะครับในการเล่น พี วี พี นั่นเองนะครับผมนะ ก็ถ้าใครเข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสิคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย